สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแบทในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 23 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากเซียนดำดินค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องบอกถึงแนวทางของเซียนดำดินนะคะงวดที่ผ่านมานะคะกะเข้ามาเป็น9889นะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นตัววิ่ง เข้ามาเป็นวิ่ง 8 นะคะ แล้วให้วิ่ง 4 กับ 8 เข้ามาเป็นวิ่ง 8 แล้วก็จับคู่เข้ามาเป็น 98 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดก็เลยได้ติดตามให้สำหรับแนวทางของเซียนดำดินแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องแนวทางของเซียนดำดินในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะเซียนดำดินค่ะ
สวัสดีครับแอด
จ้า โอ้ย มาถามข่าวถามข่าวเพื่อนบ้านมื้ออื่นค่ะ
อ๋อได้ครับได้
ค่ะ เอา
เอาเลยเนาะ
จ้าพร้อมค่ะ
วิ่งบนล่างหนึ่งครับผม
วิ่งบนล่าง1กับ6ค่ะ
จับคู่26
26ค่ะ
36
36ค่ะ
56
56ค่ะ
71
71ค่ะ
51
51ค่ะ
06
06ค่ะ
กัน76ไว้นี่เด้อแอด
กัน76ค่ะ
แล้วก็สามตัวบัดนี้
ค่ะ
726
726
แล้วก็756
756ค่ะ
ครับเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ครับ
ค่ะ เน้นตัวใดบ่นี่
เน้นเน้นสองตัว
จ้า
เน้น26
ค่ะ
56
ค่ะ
กับ71ครับ
จ้าโอเค เน้นสามคู่
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เออแอดอันนั้นน่ะมาแล้วเด้อ
อันนั้นโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวหลังไมค์เนาะ
ครับครับ
ค่ะเมื่อวานนี่ก็ FC เพิ่นก็โทรมาถามอยู่นั่นล่ะโอเคโอเคเอาเดี๋ยวจังค่อยคุยกันหลังไมค์เอาขอบคุณเซียนดำดินหลายๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ โชคดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากเซียนดำดินนะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาววันที่ 24 นะคะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะ เซียนดำดินลาววิ่งบนล่างค่ะ วิ่งบนล่าง 1 กับ 6 นะคะ พี่น้องคะ วิ่งบนล่าง 1 กับ 6 ค่ะ จับคู่ค่ะ มี 26 36 56 71 51 06 โตกัน 76 นะคะ แล้ว 3 ตัวค่ะ 726 756 นะคะ พี่น้องคะ เซียนดำดินลาวเน้นอยู่ที่ 26 56 กับ 71 ค่ะ พี่น้องคะ 26 56 กับ 71 นะคะ พี่น้อง เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ วันนี้นะคะ แนวทางของเซียนดำดินนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ ลาวให้วิ่งบนล่าง 4 กับ 8 นะคะ พี่น้องคะ 4 กับ 8 ก็เข้าตัววิ่งนี่ 8 นะคะ จับคู่เข้า 98 นะคะ พี่น้องคะ เข้า 98 นะคะ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับแนวทางตำลาวนะคะ แนวทางจากเซียนดำดินนะคะ พี่น้องคะ จั่งใดก็อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนดำดินค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ จั่งใดพ่อแม่พี่น้องมีคอมเมนต์ มีคำถามอันใดเนาะ กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องอยากให้ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ติดตามแนวทางของเซียนท่านใด พ่อแม่พี่น้องกะคอมเมนต์เข้ามาไว้นะคะ พี่น้องคะ แอดกะสิมาอ่านคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องเนี่ย แอดก็ได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะ ตอนนี้แอดกะตอบท่านแล้วนะคะ สำหรับคอมเมนต์นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่อุตส่าห์สละเวลาคอมเมนต์เข้ามาให้แอดนะคะ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้แอดพร้อมนะคะแอดก็ขอบคุณหลายๆนะคะ แต่ก็สำหรับแนวทางออกสำหรับเซียนท่านใดอาจารย์ท่านใดนะคะที่ อยากสิมาวางแนวทางกับทางรายการกะโทรเข้ามาได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้นะคะหรือว่าสิแอด ID LINE เข้ามาก็ได้นะคะตามที่ แอดเขียนไว้ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะก็สิมีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็ ID LINE เด้อพี่น้องเด้อเพื่อสะดวกในการ ติดต่อนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อเช้านี้นั่นก็หนาวดิพี่น้องมื้อเช้านี้ก็หนาวหนาวคิดยากในการอาบน้ำแต่ว่าตอนเที่ยงนี่พี่น้องเอ้ย33องศาพี่น้องอุ้ยพอดีมื้อนี้แอดไปซื้อเนื้อมา ไปซื้อเนื้อมาให้อันแม่เราเฮ็ดเนื้อแดดเดียวให้น่ะนะพี่น้อง แดดมีพอดีมื้อนี้พี่น้องคะแดดมีพอดีโอ้เป็นตาแห้งอยู่มื้อแลงสิอันปิ้งกินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินนำกันมื้อแลงกิน ปิ้งเนื้อกับข้าวเหนียว บ่ต้องตำแจ่วก็ได้ดอกพี่น้องย่าเราเอียบพอดีย่าเราเอียบพอดีเข้มนิดหน่อยกินกับข้าวเหนียวนี่พอดีล่ะพี่น้อง หั่นละกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ก็ได้พี่น้องคะมากินข้าวกับปิ้งเนื้อนำเบิ่งแล้วรวยมื้อแลง <laughs> เอาพ่อแม่พี่น้องก็เว้าให้ครบเวลาซื่อๆดอกเซียนดำดินเราเว้าให้มื้อนี้เราเว้า1นาทีกว่าๆนี่ล่ะพี่น้องคะ1นาทีกว่าๆแอดก็เลยต้องเว้าเพิ่มเติมอีก7นาทีนะคะพี่น้องคะเพื่อให้เต็มคลิปพอดีเนาะพี่น้อง เอาบัดนี้ก็สิส่งข่าวเด้อพี่น้องเด้อหาเทียบพี่น้องอยาก สิรู้ข่าวนะคะพี่น้องคะ มื้ออื่นนะคะสำหรับแนวทางตำลาวของปู่ปราสาทมื้ออื่นปู่แล้วก็ สิโทรมาว่าซั่นพี่น้องเพราะว่าแอดโทรหาปู่ถามข่าวปู่แล้วแล้วว่า มื้อนี้ก็ยุ่งอยู่ว่าซั่นอาจสิเป็นมื้ออื่นสิเป็นมื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้องคะจังได๋ก็มื้ออื่นนี่พ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมเฝ้าอยู่หน้าจอโทรศัพท์เลยเด้อพี่น้องเด้อแอดก็สิติดตามให้คือเก่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางของปู่ปราสาทนะคะพี่น้องคะ อย่าลืมพี่น้องมีอันใดก็คอมเมนต์เข้ามาไว้นะเด้อพี่น้องเด้อมีอันใดก็คอมเมนต์เข้ามาไว้นะคะแต่แอดก็ถ้าแอดว่าแอดก็สิไปตอบนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ในช่วง ยามเว้นสิบางเที่ยก็บ่ได้ว่างดอกพี่น้องเพราะว่าต้องหาคลิปมาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องก็สิเป็นช่วง ทุ่ม2ทุ่มพุ่นล่ะแอดก็จังค่อยสิตอบพ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มีส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ขอบคุณเซียนดำดินพร้อมค่ะสำหรับแนวทางดีๆมื้อนี้ที่ได้แบ่งปันให้แอดนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เฮานะคะ พี่น้อง คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ